หยุดทำสิ่งนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ หลายคนเข้าใจว่าการบ่นเนี่ยเป็นการระบายใช่ไหมคะ เมื่อพูดจบแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่จริงๆแล้วนะคะ คุณจะดีขึ้นแค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ แต่คุณเนี่ยจะยังจดจำเรื่องนั้นๆน่ะไปเลยนะคะว่าคุณเนี่ยไม่ชอบเรื่องนี้ หากมีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นอีก คุณก็จะรู้สึกไม่ดีขึ้นมาโดยอัตโนมัติค่ะ จนกลายเป็นนิสัยขี้บ่นไปได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องหันมาแก้ที่สาเหตุของการบ่นค่ะ คือความไม่พอใจของคุณในเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ โดยคุณเนี่ยอาจจะต้องหาแง่มุมดีๆในเรื่องนั้น แล้วมองในแง่ดี ให้ข้อสรุปที่เป็นบวกในทุกเหตุการณ์นะคะ เมื่อความคิดคุณดี ความรู้สึกคุณดีขึ้น คุณก็จะหยุดบ่น เลิกนิสัยขี้บ่นไปได้นะคะ เมื่อคุณพูดแต่เรื่องที่ดีๆ สื่อสารแต่ในแง่มุมที่ดีๆ คุณก็จะจำได้แต่เรื่องที่ดีๆนะคะ นิสัยคุณก็จะดีขึ้น ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ